ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
และคลิปในวันนี้นะครับผมผมจะทำการแกล้งหอมจิมนะครับหรือไอการนั่นเองนะครับน้องชายสุดที่ love ของผมนะครับในเกม Minecraft กันนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่แปลงร่างหรือว่าเป็นตัวประหลาดอะไรสักตัวนึงแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะแกล้งแบบโดยตรงเลยแล้วก็คือผมจะเอาบีเวอร์เว้ยเออบีเวอร์แบบมาแทะบ้านไม้อ่ะคือผมจะมีโจทย์ให้มันสร้างบ้านไม้ใช่ไหมจากนั้นผมก็จะเอาบีเวอร์ไปแทะบ้านมัน <laughs> จะเป็นยังไงจะปั่นหรือว่าจะฮายังไงก็เดี๋ยวไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณจากคลิปที่แล้วมากๆเลยนะที่ช่วยกันพิมพ์ เอฟ ซี เยอะๆมากเยอะแยะเลยอ่ะแบบขอบคุณมากจริงเพิ่งรู้ว่ามี เอฟ ซี เยอะขนาดนี้เออก็เป็นกำลังใจมากๆเลยโอเคไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
เซนครับ Official
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับผมไมกี้และก็อยู่กับฮอมจิมนะครับนะก็วันนี้เราอยู่ในเกมของ
ครับผม
Minecraft กันนะครับและแกเอ็งน่าจะรู้นะว่ามันมีอะไรโผล่เข้ามาในเกมด้วย
ฮะหญ้าเหรอว้าว
มึงมึงเอาหัวมาทิ้งเลยนี่นี่เป็นตัวอะไรอ่ะเนี่ยดูดู
โอ้โอ้ย แรคคูน
แรคคูนโอ้โหนี่มันแรคคูนนี่แต่ว่าแรคคูนอะไรกินไหมฮะ
ใช่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่พี่ไป
เฮ้ย มันคือบีเวอร์ไอการเฮ้ยเอ็งดูยังไงเป็นแรคคูนวะแต่หน้ามันก็เหมือนอยู่นะแต่แรคคูนสีมันแบบ
อะไรเนี่ย เอ้า แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยลูกจัดการมันเลยนี่ลูกกินกินกินนี่เข้าไปลูกเออการ
อย่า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  มานึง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 ผมผมผม
การคือง่ายๆเลยนะกูจะรีบบอกเลยนะคือวันนี้พี่จะให้เองอะ
ฮะ เอาเฮ้ย
สร้างบ้านไม้เว้ยโอเคไหมสร้างบ้านไม้ในเกม Minecraft กันโอเคไหมและพี่จะมีเวลาทั้งหมดห้านาทีให้เองสร้างไว้เองน่าจะสร้างเก่งอยู่แล้วนะแต่ว่าเองจะเอาไงกับตอนนี้
โอเคพี่ ได้ได้ได้
<laughs>
เอามันออกมาจากผมก่อน
โอเคการมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่จะให้ไม้เอาละ
โอเคพี่มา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 
โจทย์ก็คือง่ายๆเลยเองแค่สร้างไม้แค่นั้นแหละโอเคไหมเฮ้ยลูกลูกใจเย็นลูกเออ
เอาของไม่เข้าตัว
calm down ลูก calm down นะอย่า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 รีบนะลูกนะให้มันสร้างเอ้ยลูกลูกใจเย็นลูกใจเย็นเลยโอเคโอเคลูกลูกใจเย็นเย็นลูกใจเย็นไว้เดี๋ยวก็รู้ว่าลูกอยากกัดมันอะนะแต่ว่าลูกก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะไปการไปหาที่ตั้งเลยครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะปรับเช้าก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มมืดแล้วนะครับ
เออ เอ้ยมันมัน อย่า โอ้โห โอเคพี่ เดี๋ยวผมขอครับพวกอุปกรณ์ก่อนนึงไม่มีอุปกรณ์
โอเคเดี๋ยวผมทำการปิดไมค์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่มา
เดี๋ยวผมจะลูกน้องก่อนนะครับโอเคการพี่มีเวลาให้ประมาณห้านาทีนะเองไหวหรือเปล่าอ่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยว ไหวมั้งไม่รู้เหมือนกัน
จัดไปจัดไปเลยเข้าไหวก็ลุยนะครับนะ
เป็นบ้านไม้อย่างเดียวใช่ปะ
บ้านไม้เลยโจทย์ง่ายๆเลยบ้านไม้ผมทำยังไงให้ดูเท่ที่สุดอ่ะโอเคไหม
โอเคได้พี่
เออมีเวลาห้านาทีในการทำนะกันนะโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ก็ขอไปรวบรวมบีเวอร์ก่อนนะครับ
ได้เลย โอเค
เพราะว่าเดี๋ยว
โอ้
เองอยากเลี้ยงบีเวอร์สักตัวสองตัวปะ
ไม่เลี้ยงดีกว่า เดี๋ยวมันจะแทะบ้านผมอะ ไม่เอา <chuckles>
เองก็รู้อยู่นะว่าบีเวอร์เป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆเลยนะครับแบบมีม้าอยู่นะครับทุกคนนะคือผมก็อาจจะโดนแทะตอนไหนก็ได้นะเพราะพ่อผมชื่อไม้นะผมก็เลยอาจจะโดนมันแทะ แทะก็ได้นะ เอาล่ะบีเวอร์
<laughs>
ใครเลี้ยงบีเวอร์นะครับอย่าอย่าเลี้ยงอย่าสร้างบ้านด้วยไม้นะครับเพราะว่ามันอาจจะนะ อาจจะโดนมันกินไปก็ได้นะอืม
ใช่
โอเคการถึงไหนแล้วน้องพี่มีเวลาอีกสี่นาทีแล้วผม
เอา เอา เอาเริ่มจัดแล้วเหรอเนี่ย
จัดจานแล้วครับผมรีบเลยครับตอนนี้มีเวลาอีก
ผมกำลัง
สี่สิบนาทีนะครับในการเล่นนะครับ
กำลังทำอยู่เลย
เอาละเราบีเวอร์ของไมกี้ทั้งหลายเอ้ยเรามารวมพลกันดีกว่าระหว่างที่รอเจ้าพ่อตัวนั้นสร้างบ้านนะ
ฮะ อ๋อ
อืม เด้อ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 
เอา เอา
เด้อเด้อเด้อ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย พี่บอก โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอ้ยเอ้าบีเวอร์แกทำอะไรบัดอ่ะ ฉันบอกว่าแกอย่าไปทำมันไงเข้าใจไหม
พี่พลอย
นั่งนั่งกันเลยโอเคลูกๆนั่งกันนะโอเคเอาไม้ไปกินตรงนี้ไม้พ่อไปกินดีกว่านะ
ผมกำลังสร้างบ้านอยู่ เวลา
ไม้ตรงนั้นมันอย่าไปกินเลย
เวลาก็ไม่ได้มีเยอะเลย
เร็วการเหลือสามนาทีแล้วกัน
เวลามันก็ไม่ได้มีเยอะเวลามันก็ไม่ได้มีเยอะ
ไอ้ลูกลูกใจลูกลูกใจเย็นๆลูกลูกมานี่มานี่ มานี่มานี่ให้หมด
ไม้ก็มีน้อยนะ ไม่ได้มีเยอะเลยนะ
โอเคพี่จะให้ไม้เองเพิ่มมาอีกอีกอีกกองหนึ่ง
โอ๊ย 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 มันไม่ มันไม่ มันไม่แทะไม้ละ มันไม่แทะไม้ละ มันแทะผมด้วยนะพี่ มันแทะผมด้วยละ
มามามารวมกันตรงนี้มารวมกันตรงนี้ลูกเอ้ย
เดี๋ยว มันมีตัวหนึ่งไม่ยอมไปอ่ะ
เอาละ แปลว่ามันรักเองไง
เฮ้ย โอ้โห บ้านกูหายไปหมดแล้ว อ้าว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งมันต่อเรื่อยๆคือมันสร้างปุ๊บผมก็เลยทำงานแบบว่าเดินผ่านบ้านเพราะว่าให้มันแทะนะครับ
อ๋อหายไปแล้ว ได้ครับ
โคตรเกรียนเลยคอนเทนต์นี้ผมบอกตรงเลยเกรียนกว่าแบบแปลงร่างอีกโอเคผมจะเปิดไมค์แล้วนะครับ
ปึ๊บ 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 นี่ จะทำบันไดไปนึงนะ
โอเคการตอนนี้เหลือสามนาทีแล้วน้องนะ
โอเคพี่ เวลาโคตรน้อยเลย
เหลือให้พี่เพิ่มเพิ่มเวลา
<chuckles> เอ้ย ผมฆ่าทิ้งได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยการเองจะฆ่าน้องไม่ได้
ผมฆ่าทิ้งได้ไหม
เองจะฆ่าน้องไม่ได้นะ
ไม้ในตัวผมก็ไม่มีเลยนะ ไม้ในตัวผมก็ไม่มีแล้วพี่เอ้ย
ไม่ตัด เอาละการตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีสุดท้ายนะ
ไม่ตัด
เองจะสร้างทันหรือเปล่านะ
เออ ทันแหละ
การเดี๋ยวพี่ขอเช็คบ้านเองหน่อยนะพี่ว่าบ้านเองก็ค่อนข้างที่จะ ดีมากเลยนะครับพี่แบบ ดูจาก <laughs> ดูจากลักษณะแล้วแบบค่อนข้างที่จะ work เลยนะการแบบ อยู่ <laughs>
ผีไม้ <chuckles> โอเค ผมมีบ้านหนึ่งเลือกเลือกออกแล้วเอ้ย
เองจะทำบ้านอะไรนะไหนการ
บ้านให้บีเวอร์เนี่ยแหละ
ไม่ใช่เองเองต้องทำบ้านเองดิ
อ่ะ
concept เองก็คือต้องสร้างบ้านอ่ะ การเร็วมีเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วในการสร้างบ้านนะครับการพี่รู้ว่าเองต้องทำได้แน่นอนเว้ยพี่เชื่อว่าเองเป็นน้องรักพี่พี่พี่ว่าเองต้องทำได้แน่นอน เอาเลยกันโอเค
โอเคเสร็จแล้ว
การ ไม่ได้คะแนนนะเว้ยเอางี้แค่เองสร้างบ้านเสร็จพี่ให้ห้าร้อยเลยโอเคโอนเลยเสร็จปุ๊บโอนปั๊บเลยโอเคไหม
ฮะ <laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะคุมบีเวอร์พวกนี้เองโอเคพี่จะไม่ไปให้มันไปกัดเองแน่นอนโอเคไหมตกลงไหม
โอเคพี่ ได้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 ตกลงตกลง
โอเคโอเคตกลงนะ อ่าโอเคเราบีเวอร์ตัวน้อยเอ้ยเดี๋ยวพ่อจะพาเองไปเดินเล่นหน่อยแล้วกันนะพี่พ่อรู้ว่าเองเหงานะ
อย่าเอามาแถวนี้
พ่อ ไม่มันก็ต้องเดินทางนี้เปล่า
อย่า อย่า
ไปเราบีเวอร์ตอนนั้นเอ้ยเดี๋ยวขอคราฟของก่อนนะ
เดี๋ยว
เออ
โอ้โอ้ยกระตุกโอ้โอ้โอ้โห บ้าน
กัดกินไปกัดกิน
ไม่เหลือ ไม่เหลือแล้ว อ่ะสร้างสร้างให้มันต่อแล้วอ่ะสร้างต่อเลยไม่หยุดละ
โอเค โอเคการพี่มีอะไรจะให้เองดูด้วยเว้ยดูปะ
อะไรพี่คืออะไร
มาดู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 มันคือวิถีบีเวอร์เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนึงเดี๋ยวพี่ให้เองให้ดูอะไร
เดี๋ยวนะอย่าขอสร้างตรงนี้
ขอขออยู่ในนะเพราะพี่กลัวซอมบี้กัดอ่ะขอ
ได้ได้ได้
มันก็คือสไปฟี่เว้ยมันก็คือชื่อของยูทูบเบอร์ชื่อดังอะนะแล้วเองรู้ไหมว่าถ้าพี่เอา
คืออะไร พี่ไม้
อันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจเว้ยแม่งกัดเองเฉยแป๊บนึงนะ
บีเวอร์ไปกินมนุษย์มันไม่ได้กินไม้ ฮัลโหล
เดี๋ยวเองเกิดได้ไหมเนี่ย
เกิดได้เกิดได้เกิดได้
เออ
เอาผมไม่ได้เอาผมไม่ได้
มา พี่ทีพีมาแล้วเนี่ยทำไมเองไม่มาวะเออมาแล้วเว้ยเองรู้ไหมครับพี่ใส่ชื่อให้บีเวอร์พวกนี้อ่ะ ไป
แล้วแม่ก็ไม่หยุดด้วยนะ
ใช่
ออกมาไกลขนาดนี้ไม่หยุดเลย
แล้วมันไม่ แล้วมันก็ไม่หยุดด้วยนะข้ายิ่งเปิดเปิดแค่ไหนก็แบบอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็เหมือนเดิมเลยไปลองไปไกลดูดูเฮ้ยเหมือนจะไม่ได้ยินเสียง
มีอย่างเดียวต้องฆ่าทิ้ง
ไม่ได้เองจะฆ่าน้องไม่ได้เองจะฆ่าลูกพี่ไม่ได้
ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง อืออืออือ
ไม่ ไม่
ผม นี่หวานหวานแล้วอย่า
ไม่
มา
no
อือ
no
ฆ่าอืออือ
เฮ้ย
อืออือ
แกแกแกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อือ อือ
เอาเฮ้ยฆ่า
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคเชิญฆ่าตามสบายเลย
ไป ออกเกมแล้ว แม่งเอ้ย
การเองยังทำภารกิจพี่ไม่เสร็จเลยเข้ามาใหม่
ฆ่าก็ฆ่าไม่ได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย อัจฉริยะออกเกมเข้าใหม่
โอเคโอเคน่าจะลื่นแล้วนะ
<laughs>
โอเคยัง
โอเคดูเลยพี่
รอบนี้มันก็จะไม่มีบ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 ีเวอร์มาขัดขวางตอนเองสร้างบ้านแล้วโอเคปะ
โอเค ได้
อันนี้ปะ
สวย
พี่รู้ว่าเองทำได้ไหมกันมีเวลาอีกสามนาทีอ่ะพี่เพิ่มให้สามนาทีแล้วกัน
ผมมองซ้ายอ่ะ เอาเอามาพี่
อ่ะเริ่มจับเวลาแล้วนะ
โอเค
ไอ้การการการพี่รู้ว่าเองอยากเลี้ยงบีเวอร์เอาสักตัวไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องมาเอา
ไม่ ไม่สักตัวดูสักตัวน้องมันน่ารักเว้ยการเนี่ยเอาเอาไม้ลองให้กด
มือ
คิวใส่มันดู
เอา
เดี๋ยวนะ
เอาหาย
ใส่มันเออ
เออ
เออเออเยอะแล้วเยอะแล้วให้มันอิ่มเลยเหรออ่ะการอีกสักตัวสองตัว
เอาไป เอาไม้หมดแล้ว
เนี่ยสักตัวสองตัวไหมเนี่ยเอาไปเลี้ยงไว้โยนใส่มัน
เอาเอา
โอเคพี่รู้ว่าเองทำได้เว้ยการไปสร้างบ้านต่อเลยดีกว่า
แล้วไม้ในตัวผมก็หมดเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะพี่ให้พี่ให้พี่ให้
คือ
ไปสร้างบ้านเพิ่มดีกว่า
อันแน่ไอ้บีเบอร์ตัวน้อย เว้ยจะมารอรอหลอยนะสิไม่ได้แดกหรอก <laughs>
การอีกนิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบ้านอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วน่ะ
เว้ย เอา โอเค
มาแล้ว
อีกนิดเดียว
มาแล้ว
เอ๊ะปวกขึ้น <laughs> อ่ะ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 ไม่ไม่ไม่ลงไม่ทราบไปแล้วอ่ะโอ๊ยอะไรหมอหน้าหาเรื่องเหรอฮะ อุ๊ย
สร้างบ้าน
อ๋อ อ๋อแต่ว่า โอเควางไปวางไปเราเราจะวางเราจะวาง เอา เอ้ย โอ้ยนอ
มา มาเป็นประโยงเลย
<chuckles>
การอีกนิดเดียวการไม่รู้คืนมันจะมืดแล้วนี่การเร็วเดี๋ยวซอมบี้มา
พี่ไม้ ไม่ไม่ไม่พี่คือผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือแบบ
อ้าวมืดแล้ว
คือผม อ่ะอ้าว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมืดๆวะ
เอา
การไม่ทันแล้วนะซอมบี้มันจะมาแล้วนะ
พี่ไม้ผมมีวิธี
ฮะ ลงไปด้วย ลงไปด้วย
เจอกันพี่ตอนเช้า
โอเคไม่เจอกันนะลงไป
ปิดไม่ได้ <coughs> โอเค โอ้ย เอาเอาเอ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ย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  โอ้ย อ่ะบีเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ยบีเวอร์ตายว่ะ
ไม่
เย้บีเวอร์ตายแล้วแล้วก็บายกูอ่ะอ้าว
การไม่ตอนนี้ไม่มีบีเวอร์แล้วโอเคพี่ว่าเองสร้างบ้านต่อเลย
โอเคทำมันต่อ ปึ๊บ
จะเอาบีเวอร์ไปเลี้ยงสักตัวไหม
ไหนนี่ ฮะไม่ต้อง
เอ้ยแต่มันมีคุณสมบัติของมันนะเว้ยเองอยากรู้ไหมบีเวอร์มันช่วยอะไร
มาที่ ฮะคืออะไร
อ่ะพี่เสกมานะแล้วก็พี่ให้มันกิน
ไม่ต้อง
ไม่พี่ไม่นี่อ่ะ
โอ้ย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 เฮ้ย
<laughs> ลุยฆ่ามันลูกพ่อลูกพ่อฆ่ามัน
อย่า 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 อย่า
เอาล่ะลูก
ขึ้นละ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 
พ่อรู้ พ่อรู้ลูก
ขึ้นละ โอเค
กองทัพบีเวอร์พ่อรู้ว่าเจ้าต้องทำยังไง
โอ้โห ต่อขึ้นก่อน ต่อขึ้นก่อน เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยโอเค
โอเคมันไม่ทำอะไรเองแล้วเห็นไหมมันคนดีตาย
โอ้ใช่พี่แต่พี่จะตีผมทำไมเนี่ย
<laughs> เอามันเลยลูกพ่อ
เก็บทีแป๊บเออวันนี้ละปุ๊บ หนีก่อนหนีก่อนมาบงงานไม่ทำแล้ว
ไม่ต้องทำแล้วบ้านอ่ะ โอ้ยไม่ตายด้วย
อันนี้อันนี้มันหนักกว่าบีเวอร์เลยนะเนี่ย
โอเคการคลิปนี้มันกูต้องกูพามันทำอะไรวะ
พี่พาผมมาโดนแกล้งอะพี่ <chuckles>
ไม่ได้แกล้ง
เหรอ
ก็บีเวอร์มันน่ารักจริงๆเข้าใจไหมอะไรจะทำอะไรอ่ะ
พี่มันสีเหลือง น่ารักเหรอน่ารักเหรอ
จะจะจะทำอะไรอ่ะไม่
นี่
ไม่
เออ <chuckles> บีเวอร์แม่งโหดว่ะ
โอเคทุกคนสวัสดีก็ขอลาไปก่อนดีกว่านะชอบกดไลค์ใช่กด love นะครับอย่าลืมติดตามช่องไอการด้วยคลิปนี้กูไม่รู้ว่าจะพามันมาทำอะไรเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วนะมีแต่แกล้งทั้งนั้น
ความ ไม่ได้แกล้งเลย